สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนามื้อนี้สาวกุ้งก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปไสอากาศก็หนาวแล้วพี่น้องไปไสก็บ่ได้เนาะก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านกับอีแม่เนาะก็คุณยายนำหลายๆคนหั่นแหละพี่น้องกับสาวเกิดพร้อมมื้อนี้สาวกุ้งก็สิมาจีกผ้าอ้อมไว้ให้หลานเนาะพ่อแม่พี่น้องเสื้อเก่าเสื้อกิ้วนั่นแหละพี่น้อง เอาไว้ให้เวลาเพิ่นอันได้ลูกหั้นแหละเช้าเกิดเพิ่นสิใกล้สิคลอดแล้วเนาะพี่น้องจักมื้อได้แหละยังบ่ฮู้มื้อมันเนาะ ใกล้สิได้แล้วแหละ ประมาณทิศนี่แหละพี่น้องถ้ารุ่นนำกันเลยว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
มาสบายดีไหม
แม่สบายดีทุกแม่
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
อันสิพาทองกุ้งล้มเลย
ลืมไปแล้วไต่ถั่ว
สิมาจีกให้เพิ่นเนาะพี่น้อง
นี่จีทำนี่นี่ก็พอนี่
น้อยโพดแม่
มันบ่ได้น้อยนี่ฮะนี่
ห่อกระโตคนเนาะ
คนออกมาสิโตเตลออยู่บ่โอ้
อืมตัวน้อยตัวใหญ่
พี่น้อง จีกไว้เวลาแบบออกมาใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอาไว้เสร็จเอาไว้ยังทะเล
เห็ดผัดเดียว
มีแต่เครื่องเก่ามีส่งหนังมวยพร้อมไหนนี่แม่นบ่ส่งหนังมวย
บ่ได้แม่นค่ะ
ส่งยังจะอันนี้
เอาไปใส่สิ สิแหกเลยแหกแหกไปสิบ่แหก
หนาวพี่น้อง ทางฝั่งไทยเป็นจังไดเนาะหนาวคือกันบ่ทางนี้ค่ะหนาวหนาวพี่น้องจักสิอาบน้ำได้หรือบ่มื้อนี้
แหกข้างข้างแหกข้างข้าง
ลมเบิดมื้อบ่ได้เห็นตะเวน
วันไปเอาคืนเหรอแกะหุ่นมัน
เสือ เกิดเสือกูเกิด เสือเสากุ้งพี่น้องหุ่นดีเติบได้ตอนยังน้อยตอนนี้ฮะตุ้ยเลย น้อยๆเลยยังเลิ่งพี่น้องตอนนั้นเสากุ้งใส่ไปกรุงเทพครั้งแรกเนาะอีแม่เพิ่นซื้อซื้อ เจ้าซื้อบ่แม่หรือว่าเครื่อง อีแม่เพิ่นซื้อให้พี่น้อง ตั้งแต่ไปกรุงเทพครั้งแรกจักน้อยสำได้เบิ่งเสื้อก็โห่เลยพี่น้อง <laughs> ไปกรุงเทพตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าพู้นแหละ ตั้งแต่จบปห้า จีกว่าอันนี้ก็บ่อยากจีกปานใดอยากเอาไว้
เอาบ่จี
งามอยู่เนาะลางเทื่อมึงได้ลูกผู้หญิงกะ มึงก็สักไว้เด้อเกิด เอาไว้ให้รุ่น เอาไว้ให้รุ่นหลานใส่
เอาแล้วก็คอนแกะนี้เนาะ
มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเป็นข้อมาว่าอยากให้สาวกุ้งอันถ่ายคลิปกับสาวเกิดเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังพี่น้องเพราะว่าสาวเกิดก็เห็นหยังบ่ได้แต่ตอนนี้ ท้องใหญ่เลย นี่พี่น้อง มีแต่เสื้อตั้งแต่ยังน้อยๆพู้นแหละเสื้อเก่าเสื้อกิ้วอีแม่เพิ่น
โป่งเล็กน้อย
สะสมไว้
โป่งเล็กน้อยเอาไว้
เอาไว้บ่งามอยู่แล้ว ใส่ก็ต้องสีหนาวเกิดเอ้ยเอาไว้
เอาใส่ยำหัว
หันเห็ดพออ้อมก็เห็ดบ่ได้ดอกนี้เนาะ
นี่
ได้แล้วเนาะแม่
น้อยแท้
อ๋อหัวหำหัวคุยสิ
มาลุ้นนำกันเลยพี่น้องว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะเซาเกิดเพิ่นหันอยากได้ผู้ชายเสื้อไปเดียน
พอแล้วเนาะแม่ฉัน
เขาออกเกม
ค่ะ ฮะบริเวณใหญ่ก็ได้ที่
มัดโต กระจับสิจิ
กุ้งหันจับนี่คือสิ
อืมจับสิจิ พ่อกับพ่อและจิออกแต่แคนมัน
แคนมัน
ที่ตัดหน่อยก็ลาย
ตัดเลือดออกแล้วนะ ตัดออกกระแทนมันเนาะ
เสื้อเก่าเสื้อกิ่วพี่น้อง
มาแคนบัง
ตัดแล้วแล้วก็เอาไปซักให้มันสะอาดแล้วก็เวลาเราได้ลูกมันจัง
จับดีๆนะกู
บ่ยากผ้าอ้อมใหม่ๆพี่น้อง
จับดีๆ
ซื้อผ้าอ้อมจักจักฉกจักแพ็คเท่าใดบ่แม่
จับมันเถอะ
แพงเลยเนาะ
ลูกสี่ลูกสี่คนก็สี่คน
ที่แม่เพิ่นว่าลูกสี่คนจิกสิ้นปกห่อรถแล้ว
ฉินบริจีที่แม่
จิก จิกสิ้นห่อรถ
เสือไอ้แม่แต่ยังดีอยู่เลยเสือไอ้แม่
ดี
ลายจิกวันนี้บ่อนค่ะ
มันเป็นอันนี้นี่
แม่พี่น้อง
ผมยัง
เออ
เจ็บ
ลายเสื้อเก่า
เอา
ฮะกุ้งแม่ฮะบ่
เดี๋ยวนะ มันมาครบอ่ะ
แม่ใช่นะ
นี่แบค่ะ
ใส่เบเพิ่นโอ้ย
อ้าวไม่ทับแรกกระบอกนะ
ขับกระทับว่าเขาชวนเขา
มันยังเหตุคนน่ะ เออ
หัวโซกเขาเลยออกว่าได้
คิดได้ว่าไม่ทับจะดอกผ้ายังนะฮะ
อ๋อ เสือ
เออ
เสือนี่ยังดีอยู่เลยแม่
ยังมันหับยังเสื่อยคนง่าย
ฮะดี แม่เอาแหก
มันเปื้อนแหกแล้วเลยนี่แหก
มาได้ช่วงโตคนไหน แหกดูกรถที่นี่นะ เอ๊ะมากกว่าจิจัง จีบแนวได้ มันก็จะเบิ่ง
มีจับกัน
คือบางใช่ไหม
บาง จะเป็นเนาะ
โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
งามเนาะสีมัน
จะเห็นเจ้าก็ดู
โอ้ยมันแหละแค่พะใหญ่ได้นะ
เอ้า
แค่พะใหญ่
เอาไว้ใช้ขี้เต่ามันเลย
เอา ให้
เพิ่นจะได้ลานแล้วเพิ่นดีใจเนาะ
ให้เฮาตบเบิดนี้ได้เนาะอันนี้
มึงบ่อยากตบมึงไอ้พวกมึงตบ
ตอนนี้ก็จะฮอตช่องขี้เต่าช่องก้นเนาะ
เออเอาโลดไหนเอ่ย เสร็จบัดเดียวแล้ว
โอ้ยเมื่อยเด้
เสร็จบัดเดียวแล้ว
ขี้เต่ามันฉี่นั่น เสร็จแล้วก็บริตบเอาแล้วทมถิ่มเนาะขี้เต่า
เออสบายมาก <laughs> บ่ได้ตบ
เพิ่นสิบ่ได้ตบสบายมาก
ขี่ไม่ใช่ขี่ กินนมกับขี่
จังแหกไป
อ๋อ
อ๋อ
อะไรนี่
บ่แบบบังห้ามนี่ใช่
ไปหมดลงวัด
แล้วได้นี่มันบ่ได้เป็นบ่
จักอะไรเลย เด้นี่นี่ชัวร์อะไรฉัน นี่เขาก็แหกมานี่
โอ้
แหกอะ
เสือก็เอามาหมูได้แหละ
แหกมันเป็น
มันจะแหกยังอันนี้มันความซึ้งเฮ้ยกันจับ เอาไปเอามาสิบ่ได้จักโต
แหกจังแหกอะไรคุณก็บ่ได้เบิ่งผืน แหกไปตามลูกมันไม่ได้สั่ง
แหกเท่าหนึ่งให้มันคุ้มให้มันฮอดลูกที่สองที่สามเด้อ
โอ้โหเทียเดียวนี่
เฮ็ดแบบอันโบราณโบราณเนาะพี่น้องแบบบ่ต้องซื้อผ้าอ้อผ้าอ้อมเนาะ
มันก็เลย
บางคนก็มีสิ้นสิ้นผ้าถุงเฮานุ่งไว้ละโตมันเก่าโตมันขาดแล้วก็
หนักไปดูที่ที่
เอามาสีกก็ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันบ่มีผ้าถุงก็เลยหาเอาเครื่องเครื่องที่บ่ได้ใส่แล้วพี่น้องมาสี ถ้าสิซื้อก็ บ่เคยซื้อจักเทื่อเนาะพี่น้องอีแม่เพิ่นได้ลูกก็เพิ่นว่าบ่เคยซื้อใส่จักเทื่อเนาะ บางครั้งก็บ่ได้ซื้อจักโตแล้วเนาะแม่ มีแต่ใส่ใส่ใส่สิ้นพี่น้องออกมาแล้วก็เอาสิ้นตุ้มโลดแล้วอะ <laughs> แม่นบ่แม่
ผู้ชายไปเสีย
เอกอ้อมแล่เสียขาดไปคือ
ปัดที่แห้งขึ้นไปยัง
เอาก็เอามันชุดคอมันเลยเลยเนาะ แต่มันลายก็ไม่เอา เอาสอดกระเตี่ยวโลด
เอาหนุ่มเห็ดเป็นกระโปรงไม่ได้จ้ะ แกนมันก็ต้องเห็ดเป็นกระโปรง บางอะไรกัน
ร้อนแท้
อยากกินข้าวแต่ยังไม่กินข้าวเที่ยง
อืม ข้าวเขาได้มีกิน
เดี๋ยวเอาเลย นี่ไม่เอาอย่างนี้ไม่สบายกว่า
บ้านห้อง
เออ จับดีๆนะกว่า บ่ได้ไปใส่พี่น้องเอ้ยหนาว หนาวแฮง
จะชีเฮ็ดยังไง
มื้อนี้สิขอเซ็นไว้ อาบน้ำ อาบน้ำมาได้จนอยากสอกพู้นแล้วมันหนาวแฮง จนสะบั้น
แม่ แม่
อ้อมเห็น
ถ้าขออ้อมยังเลยเด้นี่
อันตราย อันนี้ก็พาดลงบ่าเนาะอันนี้
บ่แม่ เลยสมมติว่าเอาก้นใส่นี่เนาะแล้วก็ เอาเอามันเข้าไว้ในนี่แล้วก็มัดไว้
พาดลงบ่า
ให้มันเข้าอยู่ในนี่แล้วก็มัดไว้
สลัดเกิน
เอาคนนี้เสร็จ นี่นี่
แหกสื่อแล้วหน้าบักใหญ่
บ่ตัดแคนมันออก
แหกชื่อ
ตัดแคนมันออก
ว้ายนี่มันเรืออีก
แห้งสิ
เอ้า
แหกชื่อแล้วก็เฮ็ดช่องอัน โอเคอะไร
ไปแห้งอันนี้ก่อน
สองอันนะได้
อืม
ก็ได้ว่าตัดนี่อันหนึ่งอันหนึ่งบ่แม่น ตัดในนี่ซะก่อนบ่เฮ็ดสองอัน
ตัดเบิ่งเอาอะไรแล้ว ตัดเบิ่ง ตัดก็
บ่แม่นมันตัดบ่เข้าเสื้อ น้องได้ลูกไปเลยพี่น้องสักครู่นะบ่ได้
แต่ว่าเกม เกมได้
ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่บ่เกมยังบ่ได้ลูกเขาเกมได้ลูกคิดว่า
ใช่ไหม
มีประโยชน์เนาะเสื้อเก่าก็ เฮ็ดให้มีประโยชน์ใครก็เอาไปทิ้ง ซื้อปลาอ้อมก็บ่แม่นแพ็คละร้อยบ่เนาะแม่
กลัว
ฮะ
จะบ่ได้ดอก
จักแล้วบ่เคยซื้อจักเทื่อ
ที่ใหญ่จริงซื้อน้อยน้องซื้อก็ได้
ไหนก็ใส่เครื่องก็แล้วไปซื้อหยังเขา
เสือแบบหมัดเอา
กูรู้มันเป็นใหญ่ก็เบิดแล้วพ่ออ้อม
เบิดแต่อยู่ในตะลึง
ใหญ่โพดแล้วก็ใส่เสื้อก็บ้าละ
บ่ได้เอาไว้เช็ดขี้โมก
เจ็ดขี้โมกเอาผ้าอ้อมพื้นหนึ่งก็เรือ
โอ้ ยได้เสื้อเสื้อเซ็กซี่ เหลือแต่คอกับแขน
นี่นี่นี่ตัดให้มันได้สองผืน
แขนนะ
เห็ดกระโปรงเขาเอาอันนี้แหละนี่เสียบซุปเขาโลดนี่ เดือแต่นะ เอ้า
มีแต่พ่ออ้อมบอกเกม
เสื้อมันใหญ่ มาสิตัด
เสือบ่ได้เสือ
เสื้อ มาสิตัดนะจ๊ะเลิก ขับขับกันด้วย
ตกก็บ่ซ้ำแล้ว
มีแต่เสื้อกูได้เกิดมีเสื้อคนหุ่นดี
เสือของครูใส่ไป เอ้า
จับจับส่วน
ส่วนใด
นั่นก็เลย
แม่จะเลยเบิดแล้วมาถูกอันเดียวมันยังบ่เบิด
ดึงไม่เก่ง เมาเฮือนอะไรเออ
โอ้ย
ไม่ใหญ่แล้วกูจะนอนบ่รับกูถึงนอนตอนมันจะได้ลูกแล้ว
ก็ให้คนฟังคนแห้งอันนั้นเลยเนาะ พอยังเหลือสองสามมือว่าคนฟังมันแห้ง
เราตื่นเต้นเราจะได้หลาน เลนเลย เลนเลยเนาะ อันนั้นลูกอันนี้หลานลูกจะเกิดออกมาก็เป็นเลน
ได้เทิงได้ได้นี่
ได้ลูกกับกล้องได้เลน
อืม ไม่ใหญ่อันนี้ค่ะ
เลนเลนหล่อนแล่นล่ำไปแล้ว
อ้าว เขาเทิง ไปลุง ลูกเอาลงอีก นี่
เล่น
หลับ
เล่นหลอนหลอนแล้วก็เบิดบัดนี้ เฮ้ยหนาวพี่น้องหนาวหนาวบริวิวนอยู่อยู่ตลาดข้างหนาว
อืมเสืออันขึ้นมาค่ะ
แล้วจะโตแล้วพอออม
ตกไวอยู่ด้วย เดี๋ยวโคตรทับเตือนนะ
โอ้ยเอามาแล้วนะ
นี่นี่เอาตัวมันนุ่มๆ
อันนี้ก็เสื้อค่าอันนี้ก็เสื้อค่า
อันนี้เราก็ได้ใส่
จับสิ
ตบอีกจับเสร็จเจ้าเจ้า
ตบเบิ้ลทะเลไปต้มมันกระเปื้อนไอ้น้องเสือใส่ไปเลย ตอนนี้กะจิก ใกล้สิแล้วแหละเนาะพี่น้องปุ๊ยังลายอยู่พี่น้อง หากได้ผ้าอ้อมกองบักใหญ่ๆหนึ่งเลยปุ๋ยเกิดมันสิสักเบิดอยู่บ่นี่
ชักบวชเกิดป้าเอ้ย
ลายแท้ๆ
ป้านมอะไรตัวนี้นะ
ท้องเพิ่นกับบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกันเลยพี่น้องว่า ตะกุ้งสิได้ลานผู้หญิงหรือลานผู้ชายเนาะพี่น้อง เกิดมึงอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ได้ผสม
ว่ามาอันหนึ่ง
ได้ผู้ชีผู้หญิง
อยากได้ผู้หญิง สาวกุ้งว่า สิเป็นผู้ชายพี่น้อง มันว่าสิเอาผู้หญิงสาวกุ้งว่าลูกมันสิเป็นผู้ชาย
ได้ผู้ชายมันจะเป็นผู้หญิงบ่ใช่ อยากได้ผู้ชาย
<laughs> อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ได้ผู้หญิง
อยากได้ผู้หญิงงั้นสิเป็นผู้ชาย คันอยากได้ผู้ชายแล้วมันสิเป็นผู้หญิง
อยากได้ผู้ชาย นุ่มมันมีตัวนี้
ผู้พี่น้องเบิ่งในบรรยากาศมื้อนี้ ลมพัดวีวีผู้เบิ่งป้าย
ขายกินได้ที่ออกมา
ป้ายไม้ไผ่เนี่ยพี่น้องผู้
ขายที่ได้ออกมา
ลมพัดวีว
อ่าคีน อะไรไปเจ๊ มันเป็นอะไร
บรรยากาศ พุ่นน้องสายหล่าสะกุ้งผู้อยู่นั่นล่อผู้พี่น้องไปหาลิ้น งมงวยงมงวยบ่ไกลๆหนึ่งผู้ ผู้ใดพี่น้อง เสือลายๆเพิ่นไปหาลิ้น ไปหาลิ้นน้ำหมู่ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้สาวกุ้งก็บ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องอยู่เฮือนอยู่ซาน สำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลูกสาวชาวนาในเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง